รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง สุภาษิตจากตำราพิชัยสงครามยังคงใช้ได้อยู่เสมอ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่า เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องอย่าง BM ยี่สิบเอ็ด และ PHL ศูนย์ สาม ที่มีอยู่ในความครอบครองของประเทศข้างเคียง มีพิษสงและขีดความสามารถที่ประเทศไทยไม่ควรประมาทอย่างไรบ้าง และถูกจัดอยู่ในอันดับที่เท่าไรในเวทีโลก คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมทุกท่าน ไปเปรียบเทียบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าพร้อมแล้วทาหน้าพรางตัวให้พร้อม แล้วไปซูมมองกันเลย
อันดับที่ สิบเจ็ด BM ยี่สิบเอ็ด Grad สหภาพโซเวียตรัสเซีย ห่าฝนเหล็กแห่งสงครามเย็น คือฉายาของ BM ยี่สิบเอ็ด Grad ตำนานที่ยังมีลมหายใจจากสหภาพโซเวียต มันคือเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่ถูกใช้งานแพร่หลายที่สุดในโลก ด้วยความเรียบง่าย ทนทานและเชื่อถือได้ แม้จะไม่แม่นยำนัก แต่ก็ยังคงน่าเกรงขาม ระบบนี้ใช้จรวดขนาดลำกล้อง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร จากแท่นยิงจำนวน สี่สิบ ท่อ สามารถระดมยิงจรวดทั้งหมดได้ในเวลา ยี่สิบ วินาที สร้างการทำลายล้างเป็นพื้นที่กว้างไกลสุดประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบสอง กิโลเมตร โดยอาศัยการยิงแบบไม่นำวิถี อันดับที่ สิบหก พินาก้า มาร์ค หนึ่ง อินเดีย ศรแห่งพระศิวะ พิทักษ์ภารตะ คือระบบจรวดที่อินเดียพัฒนาขึ้นเองเพื่อลดการพึ่งพาจากต่างชาติ มีความโดดเด่นที่ระบบควบคุมการยิงทันสมัย และกำลังพัฒนาไปสู่รุ่นที่ไกลและแม่นยำกว่าเดิม ระบบนี้ใช้จรวดขนาดลำกล้อง สองร้อยสิบสี่ มิลลิเมตร จำนวน สิบสอง ท่อยิง สามารถยิงจรวดทั้งหมดได้ใน สี่สิบสี่ วินาที มีระยะยิงที่ สี่สิบ กิโลเมตรสำหรับรุ่น Mark หนึ่ง และไกลถึง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรสำหรับจรวดนำวิถีรุ่นใหม่ อันดับที่ สิบห้า เอ เอส ที อาร์ โอ เอส สอง บราซิล ระบบนี้โดดเด่นด้วยแนวคิดหลากหลายขนาดในระบบเดียว ทำให้มันประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์อย่างสูง จุดเด่นคือความยืดหยุ่นที่สามารถยิงจรวดได้หลายขนาด ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร สามสิบสอง ท่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร สิบหก ท่อ ไปจนถึง สามร้อย มิลลิเมตร สี่ ท่อ จากแท่นยิงเดียวกัน สำหรับจรวดขนาดใหญ่สุดมีระยะยิงไกลถึง เก้าสิบ กิโลเมตร และส่วนใหญ่ยังเป็นการยิงแบบไม่นำวิถี อันดับที่ สิบสี่ ที โอ เอส หนึ่ง เอ ซอนเซเปียก รัสเซีย เพลงสุริยะแผดเผาสนามรบไม่ใช่เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องธรรมดา แต่นี่คือเครื่องยิงจรวดหนักติดตั้งบนรถถัง ที่ใช้จรวดหัวรบเทอร์โมไบล์อันทรงพลัง มันติดตั้งบนชัสซีรถถัง ที เจ็ดสิบสอง ที่มีเกราะหนา ใช้จรวดขนาดลำกล้อง สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร จำนวน ยี่สิบสี่ ท่อยิง ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายที่มั่นแข็งแรงในระยะใกล้ด้วยระยะยิงเพียง หกถึงสิบ กิโลเมตร โดยอาศัยการยิงแบบเล็งยิงมากกว่าการยิงแบบไม่นำวิถี อันดับที่ สิบสาม BM ยี่สิบเจ็ด อุรากาน สหภาพโซเวียต รัสเซีย นี่คือพายุเฮอริเคนพิฆาตที่พัฒนาขึ้นเพื่อเป็นพี่ใหญ่ของ BM ยี่สิบเอ็ด Grad โดยมีอำนาจทำลายล้างและระยะยิงที่เหนือกว่า มันติดตั้งบนรถบรรทุกซิล หนึ่งร้อยสามสิบห้า ใช้จรวดขนาดใหญ่ขึ้นที่ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร จำนวน สิบหก ท่อยิง สามารถบรรทุกหัวรบได้หลากหลายชนิดรวมทั้งทุ่นไมล์มีระยะยิงไกลสุดประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร และเป็นการยิงแบบไม่นำวิถี อันดับที่ สิบสอง ที สามร้อย กาซิริกา ตุรกี พายุใหญ่จากแดนไก่งวง คือระบบจรวดระยะไกลของตุรกีที่พัฒนาโดยได้รับเทคโนโลยีจากจีน ดับเบิลยู เอส หนึ่ง ทำให้ตุรกีมีความสามารถในการโจมตีเป้าหมายในระยะด้านหลังได้อย่างมีนัยสำคัญ ระบบนี้ใช้จรวดขนาดลำกล้อง สามร้อยสอง มิลลิเมตร จำนวน สี่ ท่อยิง มีระยะทำการไกลถึง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร แม้จะเป็นจรวดไม่นำวิถีแต่ก็มีความเสถียรในการบินสูง อันดับที่ สิบเอ็ด M สองเจ็ดศูนย์ MLRS สหรัฐอเมริกา ในฐานะราชันแห่งการทำลายล้างยุคสงครามเย็น ระบบนี้คือมาตรฐานของนาโตที่ได้รับฉายาว่าเครื่องลบตารางกริด เพราะอำนาจทำลายล้างเป็นพื้นที่สูงมาก มันติดตั้งบนชัดซีสายพานที่คล่องตัว ใช้จรวดขนาดลำกล้อง สองร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร สิบสอง ท่อยิง หรือสามารถยิงขีปนาวุธทางยุทธวิธี เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ได้ สอง ลูก ด้วยจรวดนำวิธี จี เอ็ม แอล อาร์ เอส มันสามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตร และไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร เมื่อใช้ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส อันดับที่ เก้า BM สามสิบ Smerch สหภาพโซเวียต รัสเซีย ทอร์นาโดมรณะ คือเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องขนาดใหญ่ที่ทรงพลังที่สุดในยุคโซเวียต ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในระยะไกล เช่นสนามบิน ศูนย์กำลังบัญชาการ หรือที่รวมกำลังพลขนาดใหญ่ ระบบนี้ใช้จรวดขนาดลำกล้องใหญ่ถึง สามร้อย มิลลิเมตร จำนวน สิบสอง ท่อยิง สามารถบรรทุกจรวดได้ในเวลา สามสิบแปด วินาที ครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างขวางในระยะ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตร พร้อมมีระบบปรับแก้ทิศทางท้ายจรวดเพื่อเพิ่มความแม่นยำ อันดับที่ แปด PHL ศูนย์ สาม จีน ในฐานะมังกรไฟผู้สืบทอด ระบบนี้คือเวอร์ชั่นที่จีนพัฒนาโดยอ้างอิงจาก BM สามสิบ Smerch ของรัสเซีย แต่ปรับปรุงด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์และยานพาหนะของตนเอง จนกลายเป็นกำลังหลักของหน่วยปืนใหญ่จรวดระยะไกลของจีน มันใช้จรวดขนาดลำกล้อง สามร้อย มิลลิเมตร สิบสอง ท่อยิง แต่มีระยะยิงที่ไกลกว่าถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร พร้อมระบบนำวิถีเบื้องต้น หรือใช้ดาวเทียมเป๋ดูปวก จี พี เอส
อันดับที่ แปด K สองสามเก้า Chunmoo เกาหลีใต้
สวรรค์พิโรธ ตอบโจทย์ทุกภารกิจ คือคำจำกัดความของระบบนี้ นี่คือเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่ทันสมัยและยืดหยุ่นสูงของเกาหลีใต้ สามารถยิงจรวดได้หลายขนาดในแท่นยิงเดียว ตั้งแต่จรวด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ยี่สิบ ท่อ ไปจนถึงจรวดนำวิถี สองร้อยสามสิบเก้า มิลลิเมตร สิบสอง ท่อ ที่มีระยะยิง แปดสิบ กิโลเมตร หรือแม้กระทั่งขีปนาวุธทางยุทธวิธี ที่มีระยะยิงถึง สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ทำให้มันเป็นที่ต้องการของหลายประเทศทั่วโลก
อันดับที่ เจ็ด เก้า เอ ห้าสิบสอง สี่ Tornado-S รัสเซีย นี่คือทอร์นาโดดิจิตอลแม่นยำทุกลูก ซึ่งเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ของ BM-30 Smerch โดยเปลี่ยนไปใช้จรวดนำวิถีด้วยดาวเทียม GLONASS ขนาดลำกล้อง สามร้อย มิลลิเมตร จำนวน สิบสอง ท่อยิง ทำให้จรวดแต่ละนัดสามารถโจมตีเป้าหมายที่แตกต่างกันได้ด้วยความแม่นยำสูง ระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติยังช่วยลดเวลาเตรียมยิงลงอย่างมาก และเพิ่มระยะยิงไกลสุดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร อันดับที่ หก KN-25 เกาหลีเหนือ ด้วยฉายาเส้นแบ่งที่พร่าเลือนระหว่างจรวดและขีปนาวุธ ระบบนี้สร้างความตกตะลึงให้กับผู้สังเกตการทางทหารด้วยจรวดขนาดใหญ่ถึง หกร้อย มิลลิเมตร และระยะยิงที่ไกลอย่างเหลือเชื่อ ราว สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อย กิโลเมตร จนหลายฝ่ายจัดว่ามันเป็นขีปนาวุธทางยุทธธรรมพิสัยใกล้มากกว่าเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องธรรมดา มันติดตั้งบนยานพาหนะล้อไม้จำนวน สี่ถึงหก ท่อยิง ทำให้เคลื่อนย้ายและซ่อนพรางได้ง่าย และคาดว่ามีระบบนำวิถีในตัว อันดับที่ ห้า PULS อิสราเอล นี่คือหนึ่งเดียวครอบจักรวาลแห่งการยิง จากอิสราเอล ระบบนี้มีความยืดหยุ่นสูงสุด สามารถยิงจรวดและอาวุธได้หลากหลายชนิดจากแท่นยิงเดียวกัน ตั้งแต่จรวด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ไปจนถึงจรวดนำวิถี Predator Hawk ที่มีระยะยิงไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร รวมทั้งอาวุธปล่อยนำวิถี และโดรนฟลีพลีฟ ด้วยสถาปัตยกรรมระบบเปิดที่ทันสมัย ทำให้มันเป็นหนึ่งในระบบที่ปรับตัวได้ดีที่สุดในโลก อันดับที่ สี่ PHL สิบหก PCL หนึ่งเก้าหนึ่ง จีน นี่คือระบบที่แสดงถึงอำนาจการยิงจากแดนมังกร ครอบคลุมทุกยุทธบริเวณ และทรงพลังที่สุดของจีนในปัจจุบัน มันเป็นแท่นยิงแบบ modular ที่สามารถบรรจุ pod จรวดขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร แปด ท่อยิงที่มีระยะยิง สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร หรือ pod ขีปนาวุธทางยุทธวิธีไฟดราก้อน สี่ร้อยแปดสิบ ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร สอง ท่อยิง ที่มีระยะยิงไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ควบคุมด้วยระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายบัญชาการรบ อันดับที่ สาม M สองเจ็ดศูนย์ เอ สอง MLRS สหรัฐอเมริกา เปรียบดังราชันผู้กลับมาทวงบัลลังก์ด้วยพลังที่เหนือกว่า นี่คือการอัปเกรดล่าสุดของ เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ ดั้งเดิม ให้มีประสิทธิภาพทัดเทียมหรือเหนือกว่า HIMARS โดยเครื่องยนต์ใหม่ เกราะใหม่และระบบควบคุมการยิงใหม่ที่ทำให้มันสามารถยิงจรวดรุ่นใหม่ๆได้ มันยังคงใช้จรวด สองร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร สิบสอง ท่อยิง แต่มีระยะยิงไกลขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ด้วยจรวด อี อาร์ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส และจะไปได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ในอนาคต เมื่อใช้ขีปนาวุธ พี อาร์ เอส เอ็ม อันดับที่ สอง พี อาร์ เอส เอ็ม สหรัฐอเมริกา มันคือขีปนาวุธความแม่นยำสูงในร่าง HIMARS แม้ พี อาร์ เอส เอ็ม จะไม่ใช่ระบบยิงโดยตรง แต่เป็นกระสุนรุ่นใหม่ที่จะมาแทนที่ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส และเปลี่ยนเกมการรบอย่างสิ้นเชิง มันสามารถบรรจุในแท่นยิงของ HIMARS และ เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ ได้ถึง สอง ลูกต่อ หนึ่ง พอร์ต HIMARS บรรจุได้ สอง ลูก เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ บรรจุได้ สี่ ลูก เพิ่มอำนาจการยิงขึ้นเท่าตัว ด้วยระยะยิงเริ่มต้น ห้าร้อย กิโลเมตร และอาจไกลกว่านั้นในอนาคต พร้อมระบบนำวิถีหลายรูปแบบที่มีความแม่นยำสูงมาก อันดับที่ หนึ่ง เอ็ม หนึ่งสี่สอง HIMARS สหรัฐอเมริกา นี่คือ Delivery ความแม่นยำสูง ทุกที่ทุกเวลา คือคำนิยามที่ลงตัวที่สุด ระบบนี้ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นผู้เปลี่ยนเกมในสนามรบยุคใหม่อย่างแท้จริง จุดเด่นคือความคล่องตัวบนรถบรรทุกล้อไม้ ทำให้ปฏิบัติการยิงแล้วหนีได้อย่างรวดเร็ว มีความแม่นยำสูงมาก และสามารถขนส่งทางอากาศด้วยเครื่องบิน ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เพื่อเคลื่อนย้ายไปได้ทุกที่ทั่วโลกอย่างรวดเร็ว มันใช้จรวด สองร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร หก ท่อยิง และสามารถยิงกระสุนได้ทุกชนิดเหมือนรุ่นพี่ เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ ตั้งแต่จรวด จี เอ็ม แอล อาร์ เอส ระยะ แปดสิบ กิโลเมตร ไปจนถึงขีปนาวุธ พี อาร์ เอส เอ็ม ระยะ ห้าร้อย กิโลเมตร ด้วยความแม่นยำระดับเมตร